งานนี้เตรียม fever ในข้ามคืน ลิซ่า แบล็คพิงค์อวดสิ่งนี้ให้ชาวโลกจะขาดตลาดทั่วไทยไหม พาเหรดข่าวดีของลิซ่า ลลิษา มโนบาล ลิซ่า สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวงแบล็คพิงค์ที่ต้องอัปเดตกันไม่ว่าจะเป็นภาพปาร์ตี้ขนมไทยสุดที่ love ซึ่งมีทั้งลูกชุบ ขนมกล้วย และโรตีสายไหม ซึ่งลิซ่าใส่ทั้งอีโมจิหัวใจและยกนิ้ว แสดงว่าเป็นของโปรดและรสชาติถูกปาก งานนี้ก็ไม่รู้ว่ามีปาร์ตี้ขนมไทยฉลอง ยอดผู้ติดตาม IG ทะลุ 80 ล้าน follower หรือเปล่า โดยตอนนี้ไอดอลเคป๊อปสายเลือดไทยคนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับ 41 ในโผบัญชี IG ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก เป้าหมายถัดไปใกล้จะเบียดแซงแล้วก็คือองค์การนาซาปริยังกาโจปรา นางเอกอินเดีย ที่เพิ่งมีภาพร่วมอีเวนต์บุลการีด้วย รวมทั้งวินดีเซล หรือพี่ดอม แห่งหนังตระกูล Fast and Furious ซึ่งไม่หมดข่าวดีเพียงเท่านั้น ล่าสุดนิตยสารมารีแคร์จีน มารีแคร์ไชน่าเพิ่งมีการเปิดภาพลิซ่า แบล็คพิงค์ฉายเดี่ยวขึ้นปกในธีม Fearless สะท้อนความกล้าหาญของสาวยุคใหม่ ในเรื่องการแต่งกายแบรนด์เซลีนที่ลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador บอกคำเดียวว่าลุคนี้แต่งน้อยแต่สวยมาก โดนใจแฟนๆ จนแฮชแท็ก #LisaXCeline รวมถึง #Lisa และ #ลลิสาฮอตครองเทรนด์อย่างรวดเร็ว ทำให้ตอนนี้ลิซ่า แบล็คพิงค์ได้ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นชั้นนำของจีน ทั้ง Elle China Bazaar China และล่าสุด Marie Claire China ขาดเพียง Vogue China และ Cosmopolitan China เธอก็จะยึดหัวหาดได้ขึ้นปก 5 นิตยสารแฟชั่นหัวใหญ่ของจีนได้ครบสมราคา